หลังเสริมอกมา 2 เดือน ครบแล้วด้วยนะ สามารถทำงานนวดได้ไหม แต่ลางานได้แค่ 2 เดือนหมดแล้ว คุณกลัวว่าถ้าคุณไปทำงานนวด แล้วออกแรงแขนนวดคนลูกค้าใช่ไหม แล้วมันจะทำให้ซิลิโคนเคลื่อนหรือเปล่า หรือมีเลือดออกในโพรงหน้าอก หรือว่าเกิดพังผืดหรือเปล่า หรือมันจะแข็งขึ้นใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่คุณกลัวใช่ไหม ถ้าคุณตอบว่าใช่ ผมก็ตอบว่า ได้ไหม ได้และไม่ได้ ได้แต่ต้องมีข้อยกเว้นอะไรบางอย่าง นะข้อยกเว้นที่ผมบอกคือ คุณสามารถกลับไปนวดได้ครับ แต่ว่าคุณจะต้องออกแรงไม่เกิน 80% ของที่เคยออก เช่นเดิมทีคุณออกแรงเต็มที่ 100% ครั้งนี้ถ้าคุณกลับไปนวดตอน 2 เดือนให้คุณออกแรงแค่ประมาณเอา 70% แล้วกันนะ อีก 10% ไว้เผื่อไว้หน่อยเผื่อพลาดออกแรงมากเกินไปหน่อย โอเคไหม แต่ถ้าคุณครบ 3 เดือนแล้วคุณจะออกแรง 100% ก็ไม่มีใครห้ามนะ